สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพยๆนะคะ
นับดาวนะคะ
ก็วันนี้เราสองคนเนาะก็มาอยู่ที่ช็อปของ ESPADA นะคะ แล้วก็วันนี้
ใช่
ได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีแคมเปญที่แบบว่าต้องเข้ามาเลยอะเป็น Happy Day แบบ
ใช่
with ESPADA เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มีแบบ workwear ด้วยเนอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเห็นเขาบอกว่าเป็นคอลเลกชันที่แบบว่าเป็น 9 to 5 collection
ใช
คือแบบว่าเราอะสามารถแบบใส่ชุดที่แบบชุดทำงานได้
่ ใช
ให้มีความสุขตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นเลยเพราะว่าแบบนี้
่ ใช่ แล้วก็สวยได้ทั้งวันด้วย
เราสองคนขออาสามาช้อปปิ้งให้ดูกันดีกว่านี่
โอเค เราไปดูกันเลยค่ะ
เนี่ยสีแดงคือสีแรกที่แบบสะดุดตามาก
เฮ้ยมันคือสวย
คือให้ว่านับดาวต้องชอบชอบไหม
ชอบสิจริงๆมันน่ารักมากเลยนะ
สวยดีนะ
แล้วก็มีโบมีระบายน่ารัก
นี่ราวอยู่ติดกันเลยเป็นเหมือนกระโปรงดำอ่ะ น่ารักดีมันก็ดูแบบเป็นเข้ากันเนาะสีแดงดำก็ไม่ได้ดูแบบดูขึมจนเกินไปไหม
เออเออเออ ใช่ เออเออจริง
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเพ่ยแบบ นับดาวอาจจะเบื่อใส่เป็นบลาส์อะไรแบบนี้นะนี่แนะนำตัวนี้ก็มีจ้ะ
ๆเออ
เป็นเซตเดียวกันนะ
เฮ้ยแล้วดูสุภาพดูแบบ
เนี่ยดูดิ ใช่ ถ้าเบื่อกับการที่แบบว่าใส่เสื้อสีสีอะไรแบบเนี้ยโทนสีเดียวนี่เขาก็มีอันนี้จ้าใส่ทำงานใช่ป่ะก็อาจจะถอดสูทออก
ใช่ เออเออเออ ใช่ใช่
แต่พอแบบเฮ้ยหัวหน้าเรียกกระทันหันใส่สูททับไปแบบนี้
เออเออเออ ก็ดูสุภาพขึ้นมาเลย
ใช่แล้วแล้วก็แบบเนี่ยเขาก็มีเป็นชุดให้เข้ากันมาเลยอะ
เฮ้ยดี
เป็นเหมือนเป็นชุดสูทอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เป็นกระโปรง
สวยแล้วนอกจากแบบสีดำๆแล้วมีอะไรสีสีบ้างไหมที่แบบจะมา adapt ใส่กับอันเนี้ย
มีแน่นอนแต่ว่าไม่ใช่กระโปรงแล้วนะ
อ้าว
นี่เลยเป็นกางเกงสีนี้เป็นเหมือนเป็นแบบสีโอรสอ่ะ
สี สีสวยด้วย เออ
เออสวยดีนะ
สีสวยสีสวยเข้าได้
แล้วคือตัวเองใส่อ่ะมันจะดูแบบ ดูน่ามองมากขึ้นดูเป็นลุคแบบว่า
ใช่ใช่
เออเป็น working woman อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะสวยไหม
ดูไม่น่า เบื่อเนาะ สวยน่ารักมาก
เออ ชุดนี้โอเค work
เออเออเหมาะเหมาะ work work
แต่ว่า นี่เลย
อัน
นี่
เฮ้ยน่ารัก
ขอนำเหนอมากจ้ะ สีขาวแบบนี้
จริงๆสีขาว
แขนยาวแล้วก็ที่สำคัญเฮ้ยว่าเธอต้องชอบมากแน่ๆเลยกระโปรงตัวนี้
เฮ้ยคือสวยมากแล้วดูดิ คือนี่เห็นในไอจีแบบเยอะมาก
สวยดีนะ
เออสวยน่ารักหมดเลยอ่ะ
ใช่คือแบบ คอลเลกชันของเขามันโอเคอะ
ใช
แต่ว่าคือมองว่าตัวเนี้ยนับดาวเธอต้องชอบมากแน่ๆเป็นเดรสที่แบบเป็นทางการแต่ว่าไม่ได้ทางการมากอะด้วยความที่แบบคือมันเป็นสีแดงแบบแดงเบอร์กันดี้อะใส่แล้วดูเรียบหรูดูแพงนะ
่ เฮ้ยคืออันนี้สวยมาก เราว่าเดี๋ยวเราไปลองให้ดูก่อนดีกว่าดีไหม
เฮ้ยโอเคเลย
เอออยากได้เลยอ่ะขอลองกันนะเออ
โอเคเดี๋ยวเราลองได้ เฮ้ยสวย แบบ
อ๋อ
จริงดูแพงมากอะแล้วคือแบบ
ใช่ไหม แล้วเข้าด้วยนะ
เออ อันเนี้ยมีสายสะพายยาวให้ด้วยนะ
ใส่เราสามารถถือได้หลายแบบนะจะถือเป็นแบบนี้ก็ได้หรือแบบ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ แล้วก็นอกจากเสื้อผ้าสวยๆเนาะที่เราสองคนแบบพาไปช้อปปิ้งกันมาแล้วนะคะ อีกแคมเปญหนึ่งของ ESPADA ก็คือ ESPADA Love Earth นั่นเองค่ะ
นี่คือถุงผ้าลดโลกร้อนนะคะ ซึ่งมีจำนวนจำกัดด้วยถูกไหม
ใช่ ก็คือแบบหมดแล้วหมดเลยนะคะแล้วก็เงื่อ่นไขเนี่ยว่าใครจะได้ถุงผ้าใบนี้ไปบ้างยังไงก็อยากที่จะให้ลองติดตามกันดูเนาะ
ใช
แล้วก็ลองแวะเข้ามาที่ช็อปของ
ค่ะ
ESPADA ได้ทุกสาขาเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย ไปดีกว่า
สวยดีอะ